สวัสดีครับ Timer แบบปลั๊กไฟนะครับ เสียบปลั๊ก ตั้งเวลาเปิดปิดไฟได้ อย่างแรกนะครับก็คือเวลาตั้ง นาฬิกาครับ กดที่ clock ค้างไว้ครับ week คือตั้งวันครับว่าวันนี้เป็นวันอะไร กด clock ค้างไว้ hour ตอนนี้กี่โมงครับผม กด clock ค้างไว้นะครับ min ก็คือตั้งว่าตอนนี้กี่นาทีครับเสร็จแล้วปล่อยครับ การตั้งเวลาให้ทำงานอัตโนมัติเปิดปิดนะครับ กดที่ clock ครับ clock ที่ 1 หมายถึง คำสั่งที่ 1 ครับ on ให้เปิดกี่โมงครับ ตั้งไว้ที่ 10 โมงนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนนะครับ ว่าเปิดวันไหนบ้างนี่ครับ กดที่ week ครับ ให้เลือกวันได้ แบบคู่แบบวันคี่เสาร์อาทิตย์ติดกัน นี่ผมจะเปิดทุกวันนะครับเนาะ10 โมงกี่นาทีผมจะเปิด 10 โมงครึ่ง อ้าวกดผิด เป็นบ่ายโมงครึ่งแล้วกัน กดไปครับ บ่ายโมงครึ่งอ่ะกดพักอีกทีหนึ่งเป็นคำสั่งที่1 off ให้ปิดกี่โมงผมเปิดบ่ายโมงครึ่งใช่ไหมครับ ปิดทุกวัน เป็นบ่ายสองแล้วกัน ไม่ปิดบ่ายสองคำสั่งที่1พอคำสั่งที่2ผมจะเปิดที่5 โมงผมก็กด clock อีกครั้งหนึ่ง คำสั่งที่2 on ยังไม่มีอยู่เนาะเปิดทุกวัน เปิดที่5 โมงก็คือเท่าไหร่17คำสั่งที่2ให้ปิดกี่โมง ทุกวันนะครับ5 โมง 5 นาทีแล้วกัน แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับ กด clock อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นเวลาณตอนนี้ เลื่อนตรงนี้นะครับ สังเกตจะมีคำว่า auto on off นี่นะครับ ถ้าหากก็อยู่ตรง off นี่คือจะไม่ทำงานเลยนะครับ ถ้าอยู่ที่ auto นี่คือจะเปิดปิดตามที่เราตั้งไว้ แต่ถ้าหากเราจะใช้ manual ให้เปิดก็คือกดตัวนี้ครับ ให้คำสั่งอยู่ที่ on ตัวนี้คือเปิดใช้งานครับผม ถ้าจะปิดก็ปิด manual ได้ แค่นี้เลยครับผม